สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอสมายทีสวิตนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ เปลี่ยนจอในนะครับ MacBook Pro A1706 นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการจอแตกนะครับ อันนี้ช่างเอก็ได้ทำการเปลี่ยนจอในเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาหลังจากที่เปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเรื่องของขอบยางด้วยที่ว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนเส้นใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ใช้งานได้ครับจอใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของตัวจอในที่เราเปลี่ยนไปนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับ เปลี่ยนเฉพาะจอในนะครับ มันก็จะมีเรื่องฝุ่นละอองเล็กน้อยนะครับ แต่ทางช่างก็จะพยายามให้มีน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับตัวฝุ่น นี่ครับ เปลี่ยนจอในอาจจะเป็นราคาประหยัดนะครับ ประหยัดกว่าเปลี่ยนจอยกหัวนะครับถ้าเปลี่ยนจอยกหัวจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ นี่อันนี้ก็เปลี่ยนครบเซตเลย มีตัวขอบยางด้วยนะครับ ที่ว่าเปลี่ยนให้มันก็ เริ่มแบบเสื่อมสภาพนะครับ ตัวยางมันก็จะโดนกินเนื้อไปเรื่อย อันนี้มันต้องแกะออกมาอยู่แล้วนะครับ แกะมันก็จะขาดเป็นปกติ มันต้องเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหน้าตาหลังจากที่ว่าเราเปลี่ยนให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับช่างก็ใช้เป็นวิธี การทั่วไปเลยก็คือจะใช้ตัวแผ่นฟิล์มนะครับในการแกะ แต่ว่าทำทุกขั้นตอนนะครับ จอในต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ ด้านในมันจะมีฟิล์มนะครับ ถ้าเราไปเผลอไปโดนหรือว่า เผลอทำ เศษ ขอบยางนะครับ เข้าไปเยอะนะครับ มันทำให้ฟิล์มเสีย เราต้องทำการเปลี่ยนฟิล์มใหม่ นะครับ ก็แกะทุกส่วนออกเลย แยกตัว top case กับตัวหน้าจอมาก่อนนะครับ แล้วก็ แกะตัว bezel หรือว่าตัวโลโก้ตรงนี้ออกก่อนนะครับแซะออก จะใช้ตัวปลาน้อยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแตกมาอยู่แล้ว แต่ช่างเอ๋ยใช้เป็นตัว ฟิล์มนะครับ แผ่นบางๆค่อยๆแซะตรง จากนั้นก็เอาตัวขอบยางออกนะครับแล้วก็ ขันน็อตตรงบริเวณนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆแซะตรงชั้นขอบจอนะครับนี่ ชั้นขอบจอมันก็จะบางๆเลยมันก็เป็นชั้นแรกนะครับ ค่อยๆไล่ไปตั้งแต่ตรงแท่นเหล็กตรงนี้นะครับค่อยๆไล่มันขึ้นมาเพื่อแซะตัว ขอบ แซะตัวกาวเดิมของลูกค้าออกนะครับ นี่รอบๆอย่าแซะเข้าไปลึกนะครับ พยายามให้มันอยู่ในบริเวณ ตัว กาวเดิมของลูกค้านะครับนี่ตรงนี้ พอเราแซะเสร็จปุ๊บเราก็ยกขึ้นมาได้เลยเก็บฝุ่นเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ประกบจอใหม่ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจริงๆก็ค่อนข้างยากนิดนึงต้องใช้ ประสบการณ์ในการเปลี่ยนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ว่ามี MacBook นะครับ จอแตกนะครับก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับสามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ